ทุกคนคะ สิ่งแรกที่ HR เขาเห็นเราคือการแต่งตัวค่ะ ดูอย่างวันนี้เป็นต้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแต่งตัวดูดีหน้าผมเป๊ะนะคะ มันก็เป็นอีกหนึ่งทางที่ช่วยสร้างความประทับใจแรกเห็น ใส่ใจกันหน่อยจ้ะ วันนี้พี่เอ๋เลยมีไอเดียการแต่งตัวไปสัมภาษณ์งานมาฝากกันค่ะ
ลุคแรกเลยนะคะก็เป็นเสื้อนะคะเสื้อทวิตนะคะไหมพรมนะคะแล้วก็กระโปรงนะคะจะบอกว่าชุดนี้เนี่ย F มาแบบว่าน่ารักมากๆแล้วก็ด้านในนะคะมันจะเป็นแบบผ้าลื่นๆนะคะสีเนี่ยเข้ากันกับขอบเสื้อแล้วก็กระโปรงต่อมาลุคที่2นะคะอันนี้จะเป็นผ้าทวิตเหมือนกันนะคะเสื้อด้านบนนะคะสีอ่อนด้านล่างก็สีออกหม่นๆนะคะหมายถึงกางเกงนะคะเป็นสีเทาๆนะคะให้มันตัดกันแล้วก็หิ้วกระเป๋าที่มันเข้ากันกับเสื้อต่อมาลุคที่3นะคะลุคนี้ก็คือแบบเป็นเสื้อที่แบบแขนพองๆเสริมความแบบดูดีเด่นๆเก๋ๆให้กับตัวเรานะคะและยังไม่พอใส่สร้อยเข้าไปนะคะทำผมนิดนึงนะคะสวยงามและลุคสุดท้ายนะคะก็คือด้านในอาจจะเป็นเสื้อยืดแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีเสื้อนะคะมาทับอีกทีนึงใส่คู่กับกางเกงแล้วก็ถือกระเป๋าเก๋ๆให้ความแบบชิคๆคูลๆชิลๆนะจ๊ะใครชอบลุคไหนก็ทำตามกันได้เลยนะคะ